5 เพชรรุ้งไฟประกอบไปด้วยใครบ้าง ก่อนหน้านี้ผมได้ลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วว่าต้องการรายชื่อคนไทยเก่งๆ 5 คนที่มีทักษะสูงแล้วก็แพ้ยาก แต่ตอนนี้ยังไม่ตัดสินใจ คือมีหลายคนที่เก่งมาก แต่ว่าในรุ่นของเขาอ่ะไม่ค่อยมีตัวแข็งๆ การที่ไม่ค่อยมีตัวแข็งๆแปลว่าอะไร แปลว่าเขาต้องชนะคนที่มีฝีมือพอประมาณ แต่ไม่ได้ถึงกับเก่งระดับ 6 ยอดกุมารอ่ะเขาชนะคนระดับนั้นไปเรื่อยๆ ซึ่งสำหรับผมนะ คนเก่งเนี่ยต้องปราบคนเก่งก่อน ผมก็จะยังมองว่า เฮ้ยเรายังไม่เอามาใส่ใน 5 เพชรรุ้งไฟ แต่ตอนนี้นะ ขอเวลาแป๊บเดียว ส่วนอันนี้เสื้อกล้ามเพิ่งส่งมาถึงเมื่อกี้เลย เช็คให้เรียบร้อย ดีอ่ะ ผมชอบมันนุ่มแล้วก็ มันไม่ขรุขระใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะในตะกร้าลองกดดู คือไม่ใช่จะไม่ยอมรับเขาตลอดไปอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ รอให้เขาไปโค่นคนที่แบบอยู่ระดับสูงก่อน แล้วเดี๋ยวเขาเอามาใส่อีกทีก็ได้อ่ะสองคนที่ผมเอามาใส่แน่ๆคือซูเปอร์บอนกับตะวันฉาย ถามว่าทำไมสองคนนี้ถึงต้องอยู่ในนั้นด้วย เพราะว่าเมื่อก่อนผมไม่ได้ยอมรับตะวันฉาย ผมรอจนกว่าเขาจะโค่นคนเก่งก่อน ผมถึงจะยอมรับ แล้วสุดท้ายเขาก็ชนะคนเก่งๆจริงๆ แล้วเขาก็ไปชนะซูเปอร์บอนอย่างเงี้ย เข้าทีเขาของจริง อย่างซูเปอร์บอนอันนี้อีกคนหนึ่งที่ผมเลือกแน่นอน เพราะว่ามันจะมีสักกี่คนที่โค่นมารัตกิกอเรียนได้ คือซูเปอร์บอนกับตะวันฉายนี่ชัวร์แล้วนะ แต่ผมลังเลพระจันฉายกับรถถัง เนื่องจากว่าคู่ชกของรถถังเนี่ยไอ้ที่มันหินจริงๆเนี่ยคือทาเครุ แต่นอกเหนือจากทาเครุเนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้อยู่ในระดับ 6 ยอดกุมาร หรือพระจันฉายอย่างเงี้ยแน่นอนคู่ต่อสู้เขาเก่งทุกคนนะครับ เพียงแค่ว่าคนที่แบบ ทักษะระดับ UFC อ่ะเข้าใจไหมมีอยู่คนหนึ่งก็คือโจนาธานดิเบล่าคืออันนี้ทักษะระดับ UFC ส่วนคนอื่นๆก็เก่งมากนะครับ แต่ว่าผมอยากเห็นเขาปราบคนที่แบบระดับดิเบล่าอีกสักคนหนึ่งอ่ะคือเอาง่ายๆทักษะแบบ mix เก่งๆอ่ะอย่างเช่นนาดากะ อยากให้พระจันฉายชนะคนระดับนั้นอ่ะหรือทักษะระดับ 6 ยอดกุมารอย่างอัสซาดูลาอย่างเงี้ยหรืออาคีฟกุลุสดาอย่างเงี้ยถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ พระจันฉายเอาชนะได้ อันนี้จะไม่คลางแคลงใจละ ของจริงเว้ยพระจันฉายเข้าใจป่ะแต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมก็เลยอยากจะรอก่อนรอให้เขาแบบโค่นคนเก่งๆไปเรื่อยๆก่อน คนอื่นๆเนี่ยเวลาจะอวยใครมันก็อวยง่ายๆถูกไหม แต่ไม่ใช่ผมขอปราบระดับ 6 ยอดกุมารก่อน ปราบระดับ 9 มณีแดงก่อน ปราบคนของแข็งจริงๆให้ได้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะเวลาเราเอาชื่อมาใส่แล้วเนี่ยเราจะได้อวยแบบ เต็มเหนียวนึกออกไหมรถถังก็เช่นกันถ้าวันนั้นเขาชนะ Tenshin นะ ผมว่าอวยได้แบบไม่ลืมหูลืมตานะแต่ผลมันก็ ไม่ได้ออกมาอย่างที่คาด สรุปนะตอนนี้ได้แค่2ชื่อตะวันฉายกับซูเปอร์บอนเหลืออีก3คน ใครแพ้ยากและเก่งที่สุด